จ้าไปจ้าจะพาไปเบิง สามพันโบก สิพาลงสิไปหาคุดหยัง อ๋อไปย่างน้ำเพิ่นไปจ้ะ ข่อยเมื่อวานปลูกมันแก้วพูนอยู่ทางคันแยง ปลูกคันแยง ข่อยอยู่นะคะ <laughs> ไปจ้ะสิพาไปเบิ่งจ้ะแต่ว่าบ่มีคนดอกช่วงนี้มันปิดการท่องเที่ยว เพิ่นกำลังสิไปปลูกถั่ว เบิ่งวิวจ้ะเบิ่งวิว ปลูกแต่ถั่วบ่ไอ้ไอ้นี่บ่ได้ปลูกว่าสันมัน เหรอ โอ้จ้ะวิว โอ้ฝั่งนั้นจะเป็นประเทศลาว เห็นบ่จ้ะ โอ้ แถวลุ่มก็สิมีงัวมีหยัง ตรงนั้นแม่น้ำโขงจ้ะ มื้อก่อนพาเบิ่งของทางคันแยง มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งทางโป่งเป่า มันย่างไปเบิ่งได้อยู่บ่สาอันอาหารทางพูน มันบกแล้วบ่ บ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นว่าบกบ่ล่ะ อาจ้ามาจ้า สิพาไปเบิ่งจ้ะ เบิ่งหินดอกจะบ่มีหยังดอก หินกับน้ำ <laughs> เบิ่งหินกับน้ำ นี่จะเครื่องสูบน้ำเพิ่น เครื่องสูบน้ำเพิ่นเอาใส่กับเรือเอาไปใส่กับเรือ โอ้ใส่สปริงเกอร์เลยตัวนี้ตัวนี้ โอ้ใส่จะสิไปปลูกอยู่ฝั่งทางใดทางนะ โอ้ ของคอยละแหงหลายสวนหั่น พากันปลูกเมื่อว่าปลูกได้หาซอบกับเบิดล่ะมองปลูกมันแห้ง น้ำออกบ่อก็มี โอ้เรือเรือจ้ะเรือ เรือเอาไว้นำเที่ยวแต่ว่าบ่มีคนเที่ยว <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดเห็นว่าจ้ะ แต่ก่อนข้อยก็ขึ้นขั้นน้ำหมูนี่ละไปล่องเรือผู้ลงไปผา ผาตัวเลขเออ ลงไป จะจะพายางไว้แน่เด้อจ้ะ โอ้ยเสียงลม แต่ว่าข่อยใส่หูฟังหมู่ที่เจ้าคือสิบ่ได้ยินเสียงลมเนาะลมแห้งๆได้มื้อนี้ พูนสิได้ย่าง สิได้ย่างไปทางพู้นได้พูนสาม ไอ้ผาไอ้หยังเกาะ เออสระมรกตเออสระมรกต พูนเขาเจ้าตั้งเครื่องสูบน้ำ เอาน้ำขึ้นหดผัก เห็นบ่จ้า สามพันโบกมีแต่หินกับน้ำ เรือท่องเที่ยวก็บ่ได้เอาลงน้ำเพราะว่า เพราะว่า บ่มีคนมาเที่ยว อาจารย์สิพาย่างไปเบิ่ง โอ้ยไกลเติบได้ว่าบ่ได้ธรรมดาเดะ ไกลอยู่ อ่ะเบิ่งวิวไปท่านี่จ้ะว่า ว่ามันเป็นจั่งใด เพิ่นเอารถมาไถออกแล้วเด้เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแบบดีแหน่ล่ะ โอ้ วิวทางเทิงก็ ก็งามคือกัน ไปย่างไปเราโอ้บ่ได้เอามอไซค์ลงมาเนาะ ถ้าเอามอไซค์ลงมาบ่อยากย่างไกล เห็นบ่จ้ะหนองน้ำ น้ำสิใสเลย น้ำโขงตอนนี้ ไปเบิ่งบ่พู้นเรือเรือเพิ่นอยู่พู้น เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเรือ โอ้เรือเพิ่น โอ้ไกลเติบ ไกลเติบเด้อจ้ะเพื่อสิฮอดอันนี้ บ่ได้แม่นของไกลเดะ ยากถูกหมอนบ่อนอยู่บ่ล่ะนี่ เบิ่ง <laughs> เบิ่งทรงคือสิบ่ถูกบ่อนอะลงนี่แหล้วเนาะ มีแต่เรือแล้วจ้ะนี่แถวนี้ โอ้สงสัยลงทางพู้น ข้อยลงบ่ถูกบ่อนอีหลี พาลงบ่ถูกหม้อง มาเบิ่งเรือเพิ่นจ้ะ สิพาไปเบิ่ง ย่างได้บรรยากาศขนาดเลย ย่างนำแม่ นี่ลงไปนี่ก็ได้ไปเบิ่งเรือไปเบิ่งเรือก่อนเนาะจ้ะ ข่อยสิพาหมู่ที่เจ้าไปฮอดอยู่บ่อิหยังเกาะ สระมรกต คือเริ่มเมื่อยแล้ว เอาสระตัวน้อยๆนี่เป็นหยังที่มีเรือนี่อยู่ไกลๆนี่ โอ้ เสียงดังขนาดเลย โอ้จ้ะมีตั้งแต่เรือ มีแต่เรือแต่ไม่มีคน ถ้าปกติคือแต่ก่อนเนี่ยโอ้ย คนเต็มแล้วนี่เรือนี่ มีแต่เรือจ้ะ เรือซื่อๆ เรือเฉยๆเห็นบ่จ้ะแม่น้ำโขง โอ้ ช่วงนี้สิกว้างกว่าหมู่ อ่ะสิให้ฟังเสียงเด้อจ้ะเด้อ ลมแรงขนาดเด้อพี่น้องลมแรงขนาด เรือ